ชัวร์เด้ ไปกับป๊าป๊าไงมึงอะกระโดดขึ้นรถอะ เล็กมันจะไปด้วย รองเท้าทำงานป๊าป๊าไว้ไหนเนี่ย อ๋อ
นี่อะไรพวกนี้ เขี่ยบอกทาง
ลูกน้อง คุมกล้องหน้ารถป๊าป๊าเด้นะ เอาหย่อนหย่อนลงเต็มมันจะได้ไม่เกาะ ตรงเบาะอ่ะหย่อนหย่อนโลด เออ นั่นแหละ
ถวายบังคมองค์รัชทายาท ถวายบังคมพระสนม ยินดีด้วยนะ ท่านอุทิศตัวรับใช้บ้านเมืองเป็นแบบอย่างให้เหล่าขุนนางถ้าเจ้าเจ็บมองการไกลเหมือนท่านแล้วก็
แห้งไหมไม่แห้ง
ไทยเขาจะถึงตอนนี้หรอก
เม็ดป๊าป๊าไว้ไหนป๊าป๊าไม่ได้ถอดให้น้องซัก
อ๋อไม่ได้
นะไม่ได้เอามา
ท่านแม่ทัพ ได้เลิกแล้ว วิเศษ
ดีเล็ก พันแข้งพันขาดงเด้งดงเด้งแท้มึงอ่ะ ฮะไปเลยไปเลย เสียงมากมากอยู่บนหลังคาอีหลาย ฮะมีกินมึงเมาเมา แล้วป๊าป๊าจะไปทำงานแล้วแล้ว ฮะมีกิน เออไปเถอะอะไร <laughs> ป๊าป๊ามีกินอ่ะ ส่งเสียงหน่อยเร็ว ส่งเสียงหน่อยเร็วป๊าป๊าไปแล้วเร็ว ป๊าไปทำงานแล้ว มีกิน มาเร็วลงมาดิ เฮ้ยอยู่ฝั่งกันนู้นน่ะลูกอ่ะ อยู่หลังคาฝั่งกันนู้นนู่น เดี๋ยวป๊าป๊าไปแล้วเร็ว ป๊าไปทำงานแล้ว เอาเหยียบแมวเอาเหยียบแอล
เดี๋ยวว่าไงตายไปเลย
นี่ก็หุย วิ่งลัดหน้าลัดหลังเขาดีขนาด หยิบหมวกป๊าป๊า ครึ้มมาแล้วฝนอ่ะ สตาร์ทเครื่องเลยเอาขายังขึ้น จ้ะ เดินทางปลอดภัยค่ะที่รัก ป๊าป๊าทำงาน